ช่วงนี้ก็สงสารน้องใบเฟิร์นพิมชนกมากเลยนะครับ เพราะว่าได้ข่าวว่ากำลังจะถูกตำรวจเรียกนะครับ ไม่รู้ว่าในฐานะผู้ต้องหาหรือว่าในฐานะพยานนะครับ สืบเนื่องมาจากกรณีเนี่ยมีรีสอร์ทที่หนึ่งนะครับเขาถูกดำเนินคดีในข้อหารุกป่า แล้วปรากฏว่าเพจของรีสอร์ทเนี่ยมีรูปใบเฟิร์นนะครับถ่ายรูปที่รีสอร์ทนั้นนะครับ แล้วก็มีลงชื่อรีสอร์ทอะไรเต็มไปหมดก็คือรีสอร์ทนั้นเนี่ยเขาเอาภาพของใบเฟิร์นมาใช้นะครับ ซึ่งทางผู้จัดการของใบเฟิร์นเนี่ยออกมายืนยันนะครับว่าการที่ใบเฟิร์นเนี่ยไปเที่ยวรีสอร์ทนั้นเนี่ยนะครับก็คือเขาออกเงินเองนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับรีสอร์ทเลย แล้วปรากฏว่ารีสอร์ทเนี่ยน่าจะมีการเอาภาพของใบเฟิร์นไปใช้ โดยที่ใบเฟิร์นก็อาจจะไม่รู้เรื่องนะครับ นี่คือข่าวที่เราทราบกันมานะครับ ทีนี้ ทางตำรวจเนี่ยดำเนินคดีกับรีสอร์ทแล้วในเรื่องรุกป่า ทีนี้จะมีการเรียกใบเฟิร์นเข้าไปพูดคุยนะครับ เพื่อสอบถามว่ามีมีความเกี่ยวข้องกับความผิดในเรื่องของรุกป่าหรือเปล่า ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมก็ตั้งประเด็นไว้ว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวอะไรเลยนะครับ คนเข้าไปเที่ยวแล้วก็ถ่ายรูปเนี่ยนะครับ แล้วก็รีสอร์ทเอาภาพไปใช้ หรือว่ามีการจ้างรีวิวก็ตามนะครับ มันจะเกี่ยวอะไรกับรุกป่า ไม่น่าจะเกี่ยวกันเลยนะครับ ประเด็นที่น่าสงสัยก็คือประเด็นแรกเนี่ยเวลาคนไปเที่ยวตามรีสอร์ทต่างๆเนี่ยนะครับ เราจะต้องโทรไปถามกรมอุทยาน หรือว่าเราต้องไปโทรไปถามพวกป่าไม้ไหมว่าเฮ้ยไอรีสอร์ทเนี่ยมันอยู่ในเขตป่าสงวนหรือเปล่าไอรีสอร์ทเนี่ยมันมีความผิดอยู่หรือเปล่า หรือว่ารีสอร์ทเนี่ยมันถูกดำเนินคดีอยู่หรือเปล่า คนเขาจะไปเที่ยวเนี่ยเขาดูแต่รีวิวว่ามันสวยแค่ไหนค่าใช้จ่ายค่าห้องเท่าไหร่ ไม่มีใครโทรไปถามกรมอุทยานหรอกครับว่ามันมีความผิดไหมมันรุกป่าอยู่หรือเปล่า ใครจะบ้าโทรไปนะครับ มันไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่แปลกๆนะครับ ใครก็จะโทรไปถามก่อนเที่ยวดังนั้นเนี่ยการที่ใบเฟิร์นเข้าไปเที่ยวเนี่ยเขาดูรีวิวแล้วรีสอร์ทเนี่ยมันดีมันสวยแล้วเขาก็เลยไปเที่ยวตามที่คนอื่นรีวิวไว้อย่างเงี้ยครับมันก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะไปเที่ยวเนี่ยมันไม่มีใครเขาโทรไปถามหรอกครับว่ารีสอร์ทเนี่ยมันมีความผิดบุกรุกป่าอยู่หรือเปล่านะครับ ประเด็นที่สองเนี่ยที่ผมสงสัยนะครับก็คือมีการเรียกใบเฟิร์นเข้าไปเนี่ยครับคือถ้าไม่เรียกใบเฟิร์นเนี่ยดำเนินคดีกับรีสอร์ทอย่างเดียวเนี่ยเดี๋ยวคดีมันจะไม่ดังหรือเปล่านะครับ ก็เลยเห็นใบเฟิร์นเป็นดารานะครับ ก็เลยเรียกตัวไปสอบถามหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับ เพื่อให้คดีเดี๋ยวหัวหน้าจะได้เห็นว่าอ๋อลูกน้องทำงานหรือเปล่านะครับ คือผมสงสัยว่ารีสอร์ทเนี่ยมันจะมีนักท่องเที่ยวไปนะครับ แล้วก็เวลาไปเที่ยวเนี่ยเขาก็จะมีการลงทะเบียนที่พักถูกไหมฮะมีการลงชื่อลงนามสกุลนะครับผู้ที่เข้าพัก แล้วทีเนี้ยเรียกใบเฟิร์นไปเนี่ยนะครับแล้วนักท่องเที่ยวคนอื่นๆอื่นๆที่เขาไปเที่ยวในช่วงที่ใบเฟิร์นไปเที่ยวเนี่ยนะครับได้มีการเรียกตัวนักท่องเที่ยวคนอื่นๆไปให้ปากคำด้วยหรือเปล่านะครับ อันนี้สงสัยอยู่ เพราะว่าคนอื่นอาจจะไม่ดังอาจจะไม่เรียกก็ได้นะครับ เรียกแต่ใบเฟิร์นคนเดียวนะครับ เพราะว่าใบเฟิร์นเป็นดารานะครับ เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง ก็อาจจะต้องเดือดร้อนเดินทางจากกรุงเทพไปที่ไปโรงพักที่รีสอร์ทตั้งอยู่นะครับ คือสงสัยนะว่ามีการเรียก ผู้ที่เข้าพักคนอื่นๆด้วยหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ตั้งข้อสังเกตไว้นะครับประเด็นที่สามเนี่ยครับเวลาเขาก่อนที่จะมีการเรียกใบเฟิร์นเนี่ยครับเขามีการตรวจสอบไหมหรือว่าเห็นแค่มีรูปใบเฟิร์นที่รีสอร์ทเอาไปใช้แล้วก็เกิดการเรียกตัวเลยซึ่งมันไม่ได้เชื่อมโยงไปถึงเรื่องการรุกป่าเลยมันจะไปเกี่ยวอะไรกับเรื่องการรุกป่านะครับใครจะไปรู้ว่าว่ารีสอร์ทนั้นจะถูกดำเนินคดีในเรื่องของรุกป่าคือถ้ามีการตรวจสอบบัญชีของใบเฟิร์นนะว่าเอามีการโอนเงินก่อนหน้าที่ใบเฟิร์นจะไปเนี่ยมีการโอนเงินเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอาจจะเป็นเรื่องของการ ตอบแทนผลประโยชน์ในเรื่องของรุกป่าอะไรอย่างนั้นอันนั้นเออก็ค่อยว่ากันนะครับก็ถือว่าเออมีคุณมีหลักฐานพยานเพียงพอว่ามีการโอนเงินค่ารุกป่านะครับซึ่งมันเกี่ยวกับคดีรุกป่าอันนั้นก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้มีการตรวจสอบบัญชีอะไรเลยเนี่ยแค่เห็นใบเฟิร์นมารีวิวบนเพจนะครับจะมาดำเนินคดีเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดอยู่ไม่ใช่น้อยเลยนะครับประเด็นสุดท้ายนะครับที่ผมมองว่าคดีเนี่ยมัน มันคือการจะดำเนินคดีเนี่ยเขาดูกันที่เจตนานะครับคือรีสอร์ทรุกป่าเนี่ยใบเฟิร์นจะต้องเป็นผู้ใช้ให้รีสอร์ทรุกป่าตัวการนะครับร่วมกันกระทำความผิดในข้อหารุกป่าหรือว่าเป็นผู้สนับสนุนให้รีสอร์ทเนี่ยรุกป่าถามว่าใบเฟิร์นจะเข้าข่ายในสามประเด็นนี้ไหมมันก็ไม่น่าจะเข้าหรอกนะครับเพราะว่าการรุกป่าเนี่ยมันอาจจะต้อง ดำเนินการตั้งแต่ก่อสร้างนะครับหรือว่าในขณะกระทำความผิดเนี่ยมีการสนับสนุนให้รุกป่าหรือเปล่ามันคือการจะสนับสนุนได้เนี่ยใบเฟิร์นจะต้องรู้ว่ารีสอร์ทเนี่ยรุกป่านะครับรุกที่ป่าสงวนหรืออะไรก็ตามเนี่ยซึ่งคนธรรมดาเนี่ยครับไม่มีใครเขาตรวจสอบหรอกนะฮะว่ารีสอร์ทเนี่ยจะมีการรุกป่าหรือเปล่าทีนี้ถามว่าใบเฟิร์นจะมีความผิดไหมผมว่าข้อหาเดียวนะครับที่ใบเฟิร์นจะน่าจะมีความผิดก็คือข้อหาที่เกิดเป็นใบเฟิร์นเนี่ยแหละครับฮะถ้าถ้าไม่เกิดเป็นใบเฟิร์นนะถ้าเป็นคนทั่วไปนะไม่มีความผิดหรอกแต่ว่าพอดีเกิดเป็นใบเฟิร์นเปิดเอ่อเกิดเป็นคนดังขึ้นมานะครับก็เลยอาจจะโดนข้อหาเนี่ยเกิดเป็นใบเฟิร์นนะครับหน้าตาดีไปหน่อยก็อาจจะมีความผิดในส่วนนี้ครับ